ในบริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่ง และบนถนนสายเล็กๆที่หน้าวัดแห่งนั้น ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง กำลังเดินเตร็ดเตร่ไปมาด้วยความเบื่อหน่าย ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าเอิบ และเป็นลูกกำพร้ามาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว เขาเลยมาอาศัยอยู่ที่วัด และอาศัยข้าวก้นบาตรมาจนเติบใหญ่ ในวัดแห่งนี้จะมีเด็กวัดหลายคนมารวมตัวกัน เพราะหลวงตาได้ตั้งตัวเองขึ้นเป็นครูสอนหนังสือ และสอนหนังสือจนชายหนุ่มหลายคนได้ดิบได้ดี มีชีวิตที่ดีมาหลายต่อหลายคนแล้ว แต่เอิบนั้นแตกต่างจากเพื่อนเด็กวัดคนอื่นๆ เพราะเขาเป็นคนโง่ อีกทั้งไม่ยอมขวนขวายที่จะปรับปรุงตัวเอง หรือพยายามให้มากขึ้น เขาจึงยังคงเป็นเด็กวัด ที่ไม่ได้ออกไปจากวัด และยังคงอาศัยข้าวก้นหม้อก้นบาตรของวัดต่อไป จนในวันนี้ ที่เพื่อนๆของเขาได้แยกย้ายกันออกไปจากวัด เพราะได้วิชาความรู้จากการเรียนกับหลวงตาจนครบแล้ว แต่เอิบก็ยังคงต้องอยู่ที่วัดต่อไป เพราะเขาสอบไม่ผ่าน ซึ่งจริงๆแล้ว เขานั้นเรียนกับหลวงตามาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ก็ไม่เคยมีวิชาใดแทรกซึมเข้าไปในสมองเลย แม้แต่หลักวิชาความรู้ที่ง่ายๆเขาก็ตอบไม่ได้ เขาจึงเป็นชายหนุ่มที่มีอายุมากกว่าเด็กวัดคนอื่นๆและยังคงพึ่งพิงวัดต่อไป เอิบแอบมองเพื่อนๆที่เดินออกจากวัดไป ด้วยท่าทางร่าเริงและมีความมุ่งมั่น พี่เอิบ เมื่อไหร่พี่จะเรียนจบเล่า มันเรื่องของกู เพราะเขารู้ตัวว่าเป็นคนโง่ และรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย เอิบจึงไม่อยากยุ่งเกี่ยวคบหากับใคร เขากลายเป็นคนไร้เพื่อน ชอบอยู่ตัวคนเดียวและใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปวันๆถ้าหลวงตาไม่ใช้งานอะไร เขาก็จะไม่ทำงานทำการอะไรเลย แต่ถ้าหลวงตาใช้ เขาก็ทำเต็มที่ แต่ก็ทำเท่าที่สั่งให้ทำเท่านั้น หลายต่อหลายครั้งที่หลวงตาพร่ำสอนให้เอิบเป็นคนขยันอดทน เพราะถึงแม้เขาจะไม่ฉลาดเรียนไม่เก่ง แต่ถ้ามีความขยันอดทน ก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ แต่เอิบก็รับฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หลวงตานั้นไม่ได้แค่สอนสั่งในเรื่องความขยันอดทนเท่านั้น แต่ยังบอกกล่าวให้เอิบประพฤติตนเป็นคนดีด้วย เพราะหลวงตาเห็นแล้ว ว่าแม้เอิบจะเป็นเด็กวัด มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพระและคำสั่งสอนต่างๆ แต่เอิบกลับเป็นคนเฉื่อยชา รู้สึกเฉยๆกับเรื่องดีชั่ว จนบางครั้งหลวงตาก็ได้แต่ปลง เพราะไม่รู้จะสอนสั่งอย่างไรแล้ว บางครั้งคนเราก็เป็นบัวในตม ที่ยากจะโผล่ขึ้นเหนือน้ำ อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีพระป่าเดินทางมาอาศัยอยู่ที่วัด และหลวงตาก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งเอิบนั้นค่อนข้างจะถูกใจ และพูดคุยกันถูกคอกับพระรูปนี้ หลวงตาจึงฝากเอิบให้พระรูปนี้ได้ดูแล ท่านลาบ ข้าฝากเจ้าเอิบด้วยนะ ได้ขอรับ จากนั้นมา เอิบก็อยู่กับพระลาบมาตลอด และมักจะมาระบายความในใจให้กับพระลาบฟังอยู่บ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ที่ไม่เอาไหน โง่ ไม่อดทน ซึ่งพระลาบก็รับฟังด้วยรอยยิ้ม และสั่งสอนบอกกล่าวเท่าที่จะทำได้ เจ้าก็มีสิ่งดีอยู่ในตัว เจ้ารู้หรือไม่ ข้ามีดีด้วยหรือ เจ้าเป็นคนรู้ตัวเอง ว่าตนเองเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งดี แต่ถ้าจะให้ดีมากกว่านี้ ก็จงพยายามให้มากขึ้นอีก เอิบก็ได้แต่รับฟัง แต่ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก และพระลาภก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรไปมากกว่านั้น จนวันหนึ่ง เมื่อเอิบได้ข่าวเพื่อนๆเด็กวัดด้วยกัน ที่เคยมาร่ำเรียนที่วัด ว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิต เอิบก็อยากจะมีชีวิตแบบนั้นบ้าง คืออยากจะมีของดีไว้ประดับตัว เมื่อพระลาภรู้ จึงได้พูดคุยกับเอิบ เจ้าอยากได้ของดีที่ไม่ต้องร่ำเรียนใช่หรือไม่ ใช่ใช่ ท่านแนะนำข้าได้หรือไม่ ได้สิ พระลาภจึงบอกให้เอิบเข้าไปในป่าช้าตอนกลางคืน เพื่อไปขอแลกของกับผี เอิบถามว่าของสิ่งนั้นคืออะไร เพราะถ้าเป็นของที่มีราคาค่างวด เขาก็คงไม่มีปัญญาหาไปแลกได้ พระลาภบอกว่าของนั้นก็คืออาหารที่ใช้กินในแต่ละวัน ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ เอิบเลยถามว่าถ้าเขานำแกงไปแลกจะได้หรือเปล่า พระลาภก็ยืนยันว่านำไปแลกได้ ด้วยความอยากได้ของดี เอิบเลยเก็บแกงไว้ถ้วยหนึ่ง และแอบซ่อนไว้ แต่พอคืนที่จะนำไปแลก แกงนั้นกลับบูดไปเสียแล้ว เอิบไม่รู้จะทำอย่างไร และคิดอยากได้ของดีไวๆ จึงนำแกงที่บูดเสียนั้นไปแลก เมื่อเขาไปถึงที่ป่าช้าท้ายวัด เอิบก็เจอผีตนหนึ่ง ซึ่งผีตนนั้นมีชฎาอยู่บนหัว เอิบเกิดอยากได้ชฎานั้น จึงบอกกับผีว่าจะเอาแกงมาแลกกับชฎา ซึ่งผีก็ยินยอมและถอดชฎาส่งให้กับเอิบ เอิบรีบรับชฎามาถือไว้ แล้ววางแกงที่บูดเสียแล้วไว้ตรงหน้าผี จากนั้นก็รีบวิ่งหนีไป ฝ่ายผี เมื่อรู้ว่าของที่นำมาแลกคือแกงบูด ก็โกรธเคือง เลยไล่ตามเอิบมาติดๆ ส่วนเอิบที่รีบวิ่งหนีมา พอหันหลังไปมองและเห็นว่าผีไล่ติดตามมา เขาก็ตกใจกลัวและคิดหาทางเอาตัวรอด ชายหนุ่มคิดว่าพระลาภน่าจะช่วยเหลือเขา ด้วยการจัดการกับผีตนนี้ได้ แต่พอนึกถึงสาเหตุที่ผีไม่พอใจ เอิบจึงไม่กล้าจะวิ่งไปหาพระลาภ และตัดสินใจวิ่งเข้าไปในอุโบสถ เพื่อแอบซ่อนตัวอยู่จนกระทั่งเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้น เอิบก็ตื่นขึ้นมาและมองชฎาที่วางอยู่ใกล้ตัว เขาคิดไม่ออกว่าชฎาจะช่วยอะไรเขาได้ แล้วชฎานี้จะเป็นของดีสำหรับเขาหรือเปล่า แต่พอลองสวมชฎาดู ทั้งชฎาและตัวเอิบก็สามารถล่องหนได้ และหายตัวไปไหนต่อไหนได้อีกด้วย หลังจากที่ทดลองอยู่หลายครั้ง จนมั่นใจว่าชฎานี้ทำให้ล่องหนได้ เอิบก็ดีใจมาก และกลับไปเล่าเรื่องราวให้พระลาภฟัง เมื่อพระลาภได้รู้เรื่องราว ก็กล่าวตักเตือนเอิบ เมื่อเจ้ามีของดีแล้ว ก็อย่าใช้มันในทางที่ผิดล่ะ แต่เอิบก็ไม่ได้รับปากอะไร และคืนนั้น เอิบก็ขอนอนพักที่กุฏิของพระลาภ โดยบอกว่ากลัวพวกผีจะตามมา พระลาภเกิดสงสัยว่าทำไมพวกผีถึงจะตามมา ก็ในเมื่อได้นำอาหารไปแลกแล้ว แต่เอิบกลับนิ่งเงียบไม่บอกกล่าวอะไร พอตกดึก ก็มีผีมากมายมารบกวนที่กุฏิของพระลาภ และพระลาภก็ได้จัดการกับผีพวกนั้น โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเอิบทำไม่ถูกต้อง ส่วนผีพวกนั้น แม้จะโกรธเคืองเอิบ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพราะพระลาภได้ปกป้องเอิบไว้ จนคืนต่อมา เมื่อเอิบนอนพักอยู่ที่ห้องของตัวเอง เขาก็ถูกพวกผีระรานจนอยู่แทบไม่ได้ เขาเลยคิดจะคืนชฎาให้กับผีตนนั้น แต่ก็อยากจะลองสวมดูอีกเป็นครั้งสุดท้าย พอชายหนุ่มสวมชฎา พวกผีกลับมองไม่เห็นเขา เอิบเลยดีใจมาก และไม่คิดจะคืนชฎาให้กับพวกผีแล้ว และทุกครั้งที่พวกผีมารุกราน เขาก็จะสวมชฎา และทำให้พวกผีเบื่อหน่าย จนเลิกมาวุ่นวายกับเขาอีก <laughs> ข้าชอบชฎานี่เสียจริงๆ แต่สุดท้าย พระลาภก็รู้จนได้ ว่าเอิบได้นำแกงบูดไปแลกของกับผี พระลาภได้บอกให้เอิบนำชฎาไปคืนเพราะเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่ถูกต้อง แต่เอิบไม่ยอม และบอกว่าตอนนี้ชฎาเป็นของตนแล้ว อีกอย่างพวกผีก็ไม่มายุ่งเกี่ยวแล้วด้วย พระลาภจึงได้ตักเตือนเอิบ และบอกให้ระมัดระวังในการใช้ชฎานั่น ก่อนจะใช้ ต้องคิดให้ดีก่อนนะเจ้าเอิบ เมื่อเอิบมีชฎาเป็นของดีสำหรับเขาแล้ว เขาก็เริ่มไม่สนใจอะไรอีกเลย ไม่สนใจในสิ่งที่หลวงตาใช้งาน ไม่เชื่อฟังพระลาภ และออกเที่ยวเตร่ไปเรื่อยเปื่อย ในวันหนึ่ง เอิบได้ใส่ชฎาเดินเล่นอยู่ในวัด และแอบเข้าไปในกุฏิของหลวงตา โดยที่หลวงตานั้น กำลังนั่งคุยอยู่กับเด็กวัดคนหนึ่งซึ่งเอิบรู้จักดี เอิบได้ยินหลวงตาชื่นชมเพื่อนของเขาคนนั้น และอวยพรให้เจริญในการงานทุกอย่าง เมื่อเพื่อนได้ออกจากวัดไป เอิบก็ได้หายตัวตามไปด้วย จนไปถึงที่บ้านของเพื่อนคนนั้น เอิบได้แอบแกล้งคนในบ้านของเพื่อนจนทุกคนหวาดกลัว เมื่อเขาแกล้งจนหนำใจแล้ว เอิบก็หายตัวจากไป และพอไปโผล่ที่ไหน เขาก็จะสร้างความวุ่นวายให้กับที่นั่น อย่างไปโผล่ที่ตลาด เขาก็จะแอบหยิบข้าวของของแม่ค้า และขโมยเงินทองติดตัวมาด้วย จากนั้นเขาก็หายตัวกลับมาที่วัด มาอยู่ในห้องของตัวเอง ชฎานี้ช่างดีเสียจริง ดูสิ ข้ามีเงินทองมากมาย โดยที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเลย เอิบดีใจมาก และคิดว่าตัวเองนั้นโชคดีกว่าใครๆ เขามองเงินทองตรงหน้าที่ขโมยมาได้ รวมทั้งเสื้อผ้าและอาหารอีกหลายอย่าง ตั้งแต่นั้นมา เอิบก็จะสวมชฎา ออกไปขโมยสิ่งของต่างๆของชาวบ้านอยู่เป็นประจำ และแอบหลอกหลอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั่ว ส่วนเอิบได้แต่หัวเราะชอบใจ เมื่อเห็นผู้คนวิ่งกันพล่านด้วยความแตกตื่น ช่างสนุกเสียจริงๆโว้ย <laughs> ในวันหนึ่ง เอิบได้ลองไปเดินตลาดในหมู่บ้าน โดยที่ไม่สวมชฎาไปด้วย และได้ยินข่าวคราวการถูกผีหลอกหลอนของชาวบ้าน ชายหนุ่มจึงได้กลั้นหัวเราะ และเขาก็เดินเข้าไปหาหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้หมายตาไว้ เพราะตอนที่เขาสวมชฎาล่องหน เขาได้เห็นหญิงสาวคนนี้ และรู้สึกถูกใจ จึงคิดจะมาสานสัมพันธ์ด้วย แต่สาวเจ้ากลับไม่เล่นด้วย แถมยังตะเพิดเอิบที่มาพูดเซ้าซี้ให้ออกไปไกลๆ เอิบนั้นทั้งอายทั้งโกรธ เลยรีบกลับไปที่วัด กลางดึกคืนนั้น เอิบได้สวมชฎาและแอบเข้าไปในบ้านของหญิงสาว จากนั้นเขาก็ลวนลามเธอ และพอทำได้กับหญิงสาวคนหนึ่ง เอิบก็สวมชฎาและลวนลามผู้หญิงไปทั่ว จนเป็นข่าวลือหนาหู ว่ามีคนที่มีวิชาอาคม พลางตัวออกลวนลามหญิงสาวในหมู่บ้าน จากนั้นมา ชาวบ้านก็รวมตัวกันเพื่อที่จะจับคนทำให้ได้ ส่วนเอิบก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะคิดว่าเมื่อเขาสวมชฎาแล้ว ก็ไม่มีใครเห็นเขาอยู่ดี จนในค่ำคืนหนึ่ง เอิบได้สวมชฎาและแอบเข้าไปในบ้านของชาวบ้านอีกครั้ง ซึ่งบ้านหลังนั้นเขาได้หมายตาเอาไว้แล้ว ว่าจะเข้าไปลักขโมยของ เพราะเป็นบ้านของคนที่มีอันจะกิน และลูกสาวก็สวยด้วย เอิบกระหยิ่มยิ้มย่อง และเดินเข้าบ้านหลังนั้นด้วยความลำพองใจ เมื่อขโมยทรัพย์สินมาได้ตามที่ต้องการ เอิบก็ตรงไปที่ห้องนอนลูกสาวเจ้าของบ้าน และลวนลามเธอ แต่หญิงสาวได้ร้องตะโกนจนคนในบ้านตื่นขึ้น เอิบที่กลัวว่าจะมีปัญหา เลยรีบวิ่งหนีไป และแอบออกไปทางหลังบ้าน โดยไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านได้ทำกับดักเอาไว้ แล้วเขาก็ตกบันไดลงมา ซึ่งบันไดนั้นก็สูงชัน เอิบคอหักตายในที่สุด ซึ่งคนในบ้านต่างก็ได้ยินเสียงของผู้ชายร้องดังด้วยความตกใจ แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป พอพวกเขาวิ่งไปดูก็ไม่เห็นใครเลย เพราะชฎานั้นยังคงสวมอยู่ที่หัวของเอิบ จนหลายวันผ่านไป ศพของเขาก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่า และเจ้าของบ้านก็ได้มาเชิญพระลาภให้ไปตรวจดู เพราะพวกเขาได้กลิ่นเหม็นเน่า แต่ไม่เห็นว่ามีสิ่งใดตาย เมื่อพระลาภไปถึง ก็มองเห็นศพของเอิบ เจ้ามีสิ่งดี แต่ใช้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผลมันถึงเป็นเช่นนี้ พระลาภได้ดึงชฎาออก เมื่อชาวบ้านได้เห็นศพของเอิบ ทุกคนก็ยืนมองศพนั้นด้วยความเวทนา และช่วยกันนำศพไปฝัง ส่วนพระลาภก็ได้นำชฎานั้นกลับไปคืนให้กับผี แล้วเรื่องราวของเอิบจึงถูกเล่าต่อๆกันมา และเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่โง่เขลา ที่ไม่รู้จักใช้ของดีที่ตนได้รับมา